คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็มาถึงคลิปไอ้สูตรเด่นล่างสี่ตัวเนาะ สี่ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นงวดที่ห้าแล้วที่เข้ามาติดๆ รอบนี้ก็เข้าเลขสามนะครับ ของล่างเนาะ เด่นล่างสี่ตัว ก็เข้ามาเลขสาม พอเข้าออกสอง สาม สูตรก็ไม่ยากนะครับ ก็เหมือนเดิม ก็เอาเลขท้ายสองตัวล่าง แล้วก็มาบวกกับเอร้อยของสามตัวท้ายที่หนึ่ง ของสามตัวท้ายที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูของวันที่ สิบหก สิงหาที่ผ่านมา นี่นะครับที่ผ่านมาผมคลิปคำนวณให้ รอบที่แล้วเขาออก หกเก้า ศูนย์ศูนย์สี่ นี่คือสามตัว สามตัวท้ายที่หนึ่งนะ สามตัวท้ายที่หนึ่งนะครับ ก็เอาหลักหน่วยบวกหลักร้อยของสามตัวท้ายที่หนึ่งเนาะ เอาหลักหน่วยสองตัวล่างบวกร้อยสามตัวท้ายที่หนึ่ง ก็ได้ผลลัพธ์มาก็เท่าไหร่ ก็บวกกันไปบวกผลลัพธ์บวกหนึ่งบวกสามบวกสาม ผมจะทำให้ดู ต้องขออภัยกล้องสั่นไปหน่อย เราก็มาดูผลลัพธ์งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ ออกตัวนี้นะครับ เลขสาม ผมบอกแล้วสี่ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่าเข้ามา สอง สาม นะครับ สิบหก สิงหา เห็นไหมครับ เข้ามาหลักหน่วย อันนี้ถูกนะครับ ถือว่าถูก เข้ามาเลขสาม เราก็มาคำนวณกันของวันที่หนึ่งกันยานะครับ เราก็ย้อนหลังขึ้นไปหนึ่งงวดก็เอาของวันที่สิบหกสิงหามาคำนวณต่อเนาะ ก็สองตัวล่างเขาออกสองสาม แล้วก็สามตัวท้ายที่หนึ่งก็เป็นสี่สองหนึ่ง ก็จะได้สามบวกสี่ก็ได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ด นี่ผมจะไม่บวกให้ดูนะ ผมก็เอามาเลยนะ บวกมาเลยเนาะ ถ้าตัวนี้ผมจะเอาเห็นไหมเก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้าอันนี้ผมบวกไปเลยนะครับ เอาสามบวกสี่ก็ได้เจ็ด ก็เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง ก็เป็นแปด แปดบวกสาม แปดเก้าสิบสิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง แล้วก็หนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสามก็ได้สี่ เห็นไหมครับ ก็มีเจ็ดแปดหนึ่งสี่ ก็ของงวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะ อันนี้เราก็รอผลเนาะว่าเขาจะออกอะไร หนึ่งกันยา ก็เราก็รอลุ้นกันว่าสี่ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง ไม่หลักสิบก็หลักหน่วยนะครับ ก็อย่างอันนี้เห็นไหมครับ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมาสองตัวตรงๆอย่างนี้นะครับ นานๆทีเขาจะมาสองตัวตรงๆอย่าง อย่างงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคม อันนี้เข้ามา หกเก้าตรงๆได้อย่างนี้ก็ดีไปเนาะ แต่นี่ก็ย้ำเสมอย้ำนะครับว่าอาจจะไม่มาสองตัว แต่ก็ไม่แน่ถ้าใครจับได้ก็จับใส่เลยก็ได้ เอาจากตั้งแต่น้อยไปหามากเอาเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วจะเป็น สี่เจ็ด สี่แปด อย่างเงี้ยครับ จับใส่กันเอาเนาะ ก็อันนี้ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับ ก็ขอให้รวยๆกันวันที่หนึ่งกันยานี้เนาะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทาง อันนี้เป็นเด่นล่างสี่ตัวนะครับ เด่นล่างสี่ตัวนะครับเนี่ย ก็สูตรทั้งสูตรทั้งอะไรผมก็ให้ไปแล้วเนาะ ก็คำนวณง่ายๆ เป็นคำนวณบวก ก็ยังไงก็ขอให้รวยๆนะครับ วันที่หนึ่งกันยานี้ ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วย ก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ